สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันกับครัวน้องหมูแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานเนื่องจาก เกมค่ะติดโควิด วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 แล้วนะคะ ของการกักตัวแล้วก็การรักษาตัวแล้วก็กินยานะคะ เริ่มดีขึ้นแล้วแล้วก็มีแรงลุกขึ้นมาทำกับข้าวให้ทุกคนดูแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำสลัด เป็นน้ำสลัดมัสตาร์ดกับน้ำผึ้งนะคะ จะเป็นสายสุขภาพเหมือนเดิมสาย healthy นะคะ กินสุขภาพยังไงให้ไม่ผอม <laughs> ก็ดูที่ครัวเรานะคะ สูตรนี้นะคะทุกคนจะเป็นสูตรที่ทำง่ายมาก เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบที่น้อยมากนะคะ ทุกคนสามารถทำตามได้แบบง่ายๆเลย แล้วก็ confirm เลยว่าอร่อยชัวร์แน่นอนค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะ ใส่ นมจืด ลงไป นะคะ ตามด้วยโยเกิร์ต โยเกิร์ตนี้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติไขมันคอเลสเตอรอล 0% นะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำผึ้งนะ
ที่จริงถ้าเกิดว่าเราทำในปริมาณที่เยอะเราจะใช้เครื่องปั่นนะคะ แต่ว่าอันนี้เราทำนิดเดียวเพราะว่าน่าจะไม่มีใครกินกับเราได้ เราต้องกินตัวเอง <laughs> กินด้วยตัวของตัวเอง ไม่มีใครกินกับเราแล้วก็นี่เลยพระเอกของเรา French Classic Yellow Mustard ตัวนี้เลยนะคะ เป็นที่นิยมของคนทั่วโลกเลยนะ ใช้ดีมาก ทุกคนไปหามาใช้ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป แล้วก็แมคโครโลตัสมีหมดนะคะ เราจะใส่ตัวนี้ลงไป
นี่ ตามด้วยน้ำมันมะกอก นิดนึง เราจะเพิ่มความหอมให้เขาด้วยงาคั่วบด อันนี้เป็นงาดำกับงาขาวนะคะ ผสมกัน เราคั่วแล้วก็ บดบุบๆนะคะ เพิ่มความหอม ถ้าใครที่ชอบความเปรี้ยวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็สามารถเติมน้ำมะนาวได้เลยนะ ตามชอบได้เลย แต่อันนี้โอ้คิดว่ามันน่าจะเปรี้ยวแล้ว เรายังไม่ค่อยอยากกินเปรี้ยวเท่าไหร่นี่นะคะ ก็จะแบบนี้เลย ข้นๆแบบนี้
เข้ากันดีแล้ว นี่ เห็นไหมทุกคน แค่นี้แหละ เราจะกินแค่นี้หนึ่งมื้อ <laughs> เพราะว่าไม่มีใครกินกับเราได้เลย งดปาร์ตี้ยาวๆไปเลยค่ะช่วงนี้ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ น้ำสลัดมัสตาร์ดน้ำผึ้งของเรานะคะ กินกับอกไก่พริกไทยดำแล้วก็ผักจากสวนผักน้องหมูนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยมากและวันนี้เรารู้ความสำคัญของการมีคลังอาหารเป็นของตัวเองแล้วว่ามันสำคัญแค่ไหนในยุคของการกักตัวนะคะ นี่เลยทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามครัวน้องหมูแล้วก็สวนผักน้องหมูไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เพจอื่นๆที่หมูทำเดี๋ยวหมูจะอัพลงหน้าเฟซให้บ่อยๆนะคะ วันนี้ก็มีแรงกลับมาทำให้ทุกคนกินแล้วนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อยากได้เมนูไหนหรืออยากให้หมูทำอะไรให้ดู กดคอมเมนต์มาไว้ได้เลย แล้วถ้าหมูมีเวลาหมูก็จะไล่ทำให้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ